ห้องทำงานของผมสวยใช่ไหมครับ และเดี๋ยวมันจะยิ่งสวยขึ้นไปอีกครับ เพราะนี่คือ Mercedes-Benz Sprinter ที่ถูกออกแบบโดย KIN'S Auto ส่วนระบบภายในจะเป็นอย่างไรนั้น มาครับไปดูกัน
เมื่อเปิดประตูเข้ามาก็จะเห็นหลังคาไฟดาวกาแล็กซี่และเบาะไฟฟ้า VIP หุ้มด้วยเบาะหนังเกรด Nappa ตามมาด้วยเบาะเสริมสุดล้ำพับเก็บได้ด้วยระบบไฟฟ้า ให้ความรู้สึกล้ำสมัยบนรถของเรา แผงควบคุมเบาะไฟฟ้าอยู่ที่จุดพักแขนสามารถปรับได้ทันทีเลยล่ะครับ ควบคุมออกคำสั่งพนักพิงที่รองน่องทำให้เราเดินทางได้สบายๆไม่เมื่อยครับ สะดวกสบายด้วยโต๊ะพับสไลด์ไฟฟ้าจะทานข้าวหรือทำงานก็สามารถครับ ทีวีขนาด 50 นิ้ว สไลด์ขึ้นลงด้วยไฟฟ้า ใช้กั้นระหว่างห้องคนขับ แล้วก็ห้องผู้โดยสาร ควบคุมทุกความบันเทิงด้วยจอ Android ของ KIN'S Auto ครับ ส่วนจอด้านนี้ครับ ควบคุมระบบความสว่าง แล้วก็ระบบไฟฟ้าครับ และพิเศษสุดๆครับคันนี้มีตู้เย็นขนาดเล็กไว้แช่เครื่องดื่มระหว่างที่เดินทาง ม่านไฟฟ้ากดเปิดปิดได้ด้วยปุ่มเดียว ตามมาด้วยช่องเก็บของที่ออกแบบมาเหมือนกับห้องผู้โดยสารบนเครื่องบินเลยละครับ มาดูที่เบาะด้านหลังกันบ้างครับ ตรงกลางสามารถพับเก็บ ส่วนด้านล่างจะเป็นโต๊ะสไลด์ไฟฟ้าครับ และเมื่อเรากดปุ่มสไลด์ขึ้นมา ก็สามารถใช้เป็นห้องประชุมทำงาน หรือว่านั่งกินข้าวก็ทำได้สบายครับ ด้านหลัง Modify เป็นห้องเก็บของ มีราวแขวนผ้าเดินทางกันได้แบบไม่ต้องกลัวยับครับ
เป็นยังไงบ้างครับ ห้องทำงานห้องนี้ และทั้งหมดที่ทุกคนเห็น รับประกันที่ 3 ปีเต็มครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยตามข้อมูลนี้ครับ